คือปกติเวลาเราไปถ่ายงานอะไรเงี้ยเนาะพี่ตากล้องก็จะแบบบอกเสมอนิกกี้เนี่ยแม่งบีบจัดเต็มที่เลยอะไรเงี้ยเออแอดเอเห็นแววพี่เฌอเห็นแววก็เลยให้เป็น Acting Coach ของ สี่สิบหกอะเรื่อง เอ็ม วี หนูหนูยังไม่ได้ทำนะทุกคนหนูยังไม่ได้ทำแต่ว่าแบบลองงานไปก่อนตอนที่เขาถ่ายโปรไฟล์ถ่าย photo set อะไรเงี้ยเออแต่ว่าเท่าที่หนูลองงานมาก็ได้รับรู้มานะว่าแบบว่าบางคนเขาก็แบบไม่รู้ว่าหน้าตัวเองสวยฝั่งไหนหรือว่าไม่รู้ว่าต้องโพสท่าอะไรดีอะไรเงี้ยอ่านี้ไกด์ได้เลยไกด์ได้เลย
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักที ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
มีตำแหน่งมีตำแหน่งใหม่ในบริษัทนี้ด้วยครับผมจริงๆยังไม่ได้เริ่มงานเลยเห็นมีคนไปเขียนว่าแบบเริ่มงานแล้วจริงๆนั้นแค่ลองงานนะลองงานอืม แอด เอ แอด เอ คือของ สี่สิบหกอะเรื่อง เอ็ม วี หนูหนูยังไม่ได้ทำนะทุกคนหนูยังไม่ได้ทำเออแต่ว่าแบบลองลองงานไปก่อนตอนที่เขาถ่ายโปรไฟล์ถ่ายถ่ายอะไรนะถ่ายถ่าย photo set อะไรเงี้ยเออลองงานลองงานเดี๋ยวคิดว่า เอ็ม วี แบบ เอ็ม วี หรือการถ่าย photo set โปรไฟล์ครั้งหน้าน่าจะแบบ ได้ละได้ละ ได้ทำงานจริงจังละอืมจากนี้สาวๆ บี เอ็น เค ก็จะเฟียสสไตล์นอกอสินะเอ้ย ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกบิวได้บิวให้น่ารักสดใสได้แต่แบบเราก็ต้องรับบีฟจากผู้กำกับมาอีกทีไงว่าเขาอยากให้เป็น feel ไหนอะไรเงี้ยคือคือบีฟเอ็มนี่คิดไว้ในหัวนะว่าแบบคลิป เอ็ม วี อ่ะอาจจะต้องบีฟจากผู้กำกับอีกทีว่าเขาอะอยากให้แบบ mood and tone มันออกมาประมาณไหนอะไรเงี้ยเออการการสื่อสารภาพออกมาแบบให้คนให้คนดูได้เห็นนะมันต้องออกมาประมาณไหนอ่ะเนี่ยต้องบีฟกับผู้กำกับอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นงานแบบ photo set ถ่ายโปรไฟล์อะไรเงี้ยเราว่าแบบ member อ่ะพอได้อยู่แบบ <coughs> แต่ว่าเท่าที่หนูลองงานมาก็ได้รับรู้มานะว่าแบบว่าบางคนเขาก็แบบไม่รู้ว่าหน้าตัวเองสวยฝั่งไหนหรือว่าไม่รู้ว่าต้องโพสท่าอะไรดีอะไรเงี้ยอ่านี้ไกด์ได้เลยไกด์ได้เลยไกด์ได้เลย <laughs> แล้วคือเข้าใจได้เลยว่าทำไมดิฉันต้องเป็น acting coach เพราะว่าพี่ตากล้องคือปกติเวลาเราไปถ่ายงานอะไรเงี้ยเนาะพี่ตากล้องก็จะแบบบอกเสมอว่าแบบนิกกี้เนี่ยแม่งบีบให้น้องจัดเต็มที่เลยอะไรเงี้ยเออ <laughs> ก็เลยคิดว่าน่าจะแอดเอเห็นแววพี่เฌอเห็นแววก็เลยให้เป็น acting coach ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นอืมตอนโค้ชเพื่อนเขินไหมไม่เขินค่ะหนูมีคลิปตอนโค้ชด้วยเพราะว่ามีพี่มีพี่ทีมงานถ่ายไว้ <laughs> เออเออน่าจะเอามาลงเนาะน่าจะเอามาลงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเออถ้าจะรบกวนถามว่าโปรเจคเตอร์จะยังเดินต่อกันทั้งห้าคนไหมโปรเจคเตอร์โปรโปรเจคเตอร์โปร บ้านหนูมีโปรเจคเตอร์นะคะพี่เอาไว้ฉายหนัง <laughs> หมายถึงคาร่าใช่ไหมหมายถึงคาร่าใช่ไหมหมายถึงคาร่าใช่ไหม Yes of course ตอบให้คาร่ายังแกรดไม่เป็นนะจ๊ะอืม The Guitar Maxing สองคาร่าต้องมาแล้วนะงานใหญ่ ไม่รู้พี่จี้ไม่รู้พี่จี้ไม่รู้พี่จี้ อยากกินอะไรอ่ะ อยากเห็นชอบดูตอนกิน เอาจริงๆอ่ะ มันมีกฎมานะว่าแบบไม่อยากให้ member กินข้าวไปไลฟ์ไป ดิฉันเลยกินไปแต่ไม่ให้เห็นว่ากิน <laughs> คือเห็นว่ากินแหละแต่ไม่เห็นว่าแบบงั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 บแบบอ่าอย่างเงี้ยนึกออกปะ <laughs> คือก็ don't know why ไม่รู้ทำไม ดูนะดูนะ Very good <coughs> โอ๊ยกินพริก เผลอกินพริกแป๊บนึงแสบคอ ไม่มีน้ำแถวนี้แป๊บนึงอู้ร้อนทั้งคอเลยอะแป๊บนึงนะ หาน้ำแป๊บนึงได้ไหมอะสักครู่นะ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ เออ คือกินข้าวเฉยๆก็ไม่ได้ <laughs> อยู่กินพริกค่ะ ไม่กินข้าวด้วยกินพริก โอ้ยร้อนคอเลย เต้น Kiss Me ให้ดูหน่อย เอาจริงป้าทุกคนหนูยังเต้นไม่เป็น จริง หนูยังเต้นยังไม่เป็น คือเขายังไม่มีคลาสสอนรวมอะแต่แต่เห็นแต่เห็นแล้วนะว่ามีมีวันไหน แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้อะคือตอนคืออย่างมาซรีอะที่มาคือเต้น Kiss Me หน่อยคือหนูแบบหนูพูดตรงๆเลยว่าหนูเต้นไม่เป็น อีสองเพลงหนูก็เต้นไม่เป็น คือเขายังไม่มีคลาสสอนนะนอกจากหนูจะแกะเองไปก่อนอะขอโทษได้ไหมสามเพลงสี่สิบหกเนี่ยเต้นไม่เป็นเลยเต้นเป็นอย่างเงี้ยได้ปะชุบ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 โอ๊ยตีมือตัวเองอะมีเพลงที่นิกกี้เต้นไม่เป็นด้วยเหรอเอาก็รอเขาลงท่าให้ไงเตงเวลามันมีเพลงใหม่อ่ะเดี๋ยวเขาจะมีคลาสที่แบบเออทุกคนมาลงท่ากันนะอยู่เว้นคนที่ติดเสียงเพลงนี้อ่ะไม่เป็นไรแล้วเพราะอยู่เต้นเป็นแล้วอ่ะคนที่ยังเต้นยังเต้นไม่เป็นอะไรไม่ได้ติดเสียงเพลงนี้อ่ะมาคลาสนี้มารับท่านี่อย่างงี้เออมันก็ต้องมีเต้นไม่เป็นบ้างและแต่ก่อนอ่ะเราเต้นเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราแกะท่าเองแกะท่าเองเพราะว่าอะไรเพราะว่างแต่ตอนเนี้ยเอาเวลาไปทำงานมหาลัยโรดโชว์ต้องเต้นสี่สิบหกทั้งสามเพลงเลยไหมอืมคือหนูว่าชุดมันก็เต้นได้นะแต่แค่ถ้าโรดโชว์หนูเองหนูยังไม่เห็น setlist ตามนั้นเนาะเอ้ยแต่ spoil spoil ได้ปะอ่ะอันนี้ตั้งใจ spoil อันนี้ตั้งใจ spoil หนูไปจังหวัดไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมากตามไปได้ตามไปได้ไปเช้าเย็นกลับได้เออแต่ถ้าแบบขี้เกียจไปเช้าเย็นกลับโรงแรมหนึ่งคืนอืมคุ้มไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกลติดทะเลไหมครับคือหนูไม่รู้ว่าที่ที่หนูไปออกติดทะเลไหมแต่จังหวัดติดทะเลไหมไม่บอกไม่บอกมากกว่านี้ไม่บอกคือจะติดคำนี้จากลอตตี้จริงจังละไม่บอกเราต้องเค้นด้วยนะประเด็นอะมันไม่ใช่แบบไม่บอกเฉยๆอะมันเป็นไม่บอกมันต้องมีก่อนนิดนึงเราจะแบบสำเนียงเปเวอร์รุ่นสองนะเที่ยวหลังหมดสัญญาไหมก็จริงๆมีคุยกันไว้ค่ะแต่แบบยังไม่ได้นัดอะไรเลยแบบนะยังไม่ได้นัดอะไรเลยแบบเลยจริงๆอะคือไม่ใช่อะไรนะการนัดรุ่นสองครั้งหนึ่งอะคือเพื่อแค่เพื่อเพื่อแค่มาประชุมหรือเจอกันเฉยๆอะยากมากคือถ้าไม่ใช่งาน official อย่างมาซิลีอะไม่ได้เจอกันแล้วนะคืออย่างแบบวันนี้มั้งวันนี้ก็เพิ่งแบบเออนัดเจอเพื่อทำแบบเออ anything jingle bell สักอย่างไปอะไรเงี้ยแต่ก็ถามหาคิวแล้วแกว่างไม่ตรงกันเลยว่างแบบว่างไม่เคยตรงกันเลยหาคิวให้หน่อย รุ่นสองเนี่ยหาคิวให้หน่อย หายากเหลือเกิน อืม อยากเป็นนักแสดงไหมอยากค่ะ แต่ไม่เคยมีใครทาบทามค่ะ ทาบทามได้นะคะ พาหนูไป cast ได้นะคะเผื่อใครแบบเผื่อใครรู้จักเพื่อนแบบเอ้ยเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ย ไปได้ไปได้ ถ้าเธอกำกับ เอ็ม วี ได้เพลงพี่ด้าจะเป็นแบบไหน นึกภาพกัน อืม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 น่าสนใจ แต่ประเด็นคือที่หนูคิดเนี่ย คือมันยังมี minor อยู่นะ <laughs> ยกเว้นซีนนั้นจะเป็นพี่ด้าคนเดียวเลย หนูไม่ติด อืมโอ้แต่แบบเห็นภาพแบบว่า ไม่รู้จะออกอธิบายมาเป็นภาพยังไง แต่มันมีความคล้ายๆ stop motion แต่เป็นคนอะเออที่ที่ไม่ใช่ดินน้ำมันแล้วมันเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนอะแต่เป็นแบบพี่ด้าสมมติพี่ด้ายืนนิ่งๆ มารีนเข้า เจเจเข้านู่นนี่นู่นนี่เข้า แบบทีละช็อตทีละช็อตแล้วมาตัดฉับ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  feel feel like stop motion แต่แบบ it's not stop motion อะเออ อื่นๆที่คิดได้มีอะไรอีกนะจะไม่ได้นะม่านแดงใช้แน่นอน เห็นภาพ ม่านแดง แต่ไม่รู้จะเล่ายังไง แต่นึกภาพออก เล่าได้หรือเปล่าด้วย <laughs> แต่นึกภาพออก อืม แต่หนูไม่ได้ทำ เอ็ม วี นี้ค่ะ ปล่อยเบอร์ทำ เอ็ม วี แบบ K-pop หนูไม่หนูไม่หนูไม่เห็นภาพ K-pop อยู่ในนั้นเลยค่ะ แบบดิสโก้ไหมภาพที่นึก หนูว่าเนี่ยอยู่ซีนหลังๆได้ ถ้าถ้าเป็นภาพดิสโก้ของ เอ็ม วี พี่ดานะ ซีนหลังๆได้ หนูหนูว่าซีนแรกยังไม่ควร มันยังเนิบอยู่ มันยังเนิบอยู่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.